ลูกฝึก Arpeggio Tapping นะครับ Basic Tapping ง่ายๆนะครับอ่ามาดูนะครับ รู้ตัว D อยู่ช่องที่ห้านะครับ สายห้านะครับ แล้วก็นิ้วชี้ช่องที่สี่ สายสี่อ่าแล้วก็นิ้ว ก้อยนะครับ ช่องที่เจ็ด สายสี่นะครับ เวลา tapping เนี่ยผมจะใช้วิธีการขยับนะครับเบาๆนะครับนี่แบบนี้นะฮะ เบาๆยืดเหยียดเข้าไปนะครับ ให้ตึงมือเล็กน้อยนะครับ ในจุดที่เราจะจิ้มพอดีนะครับ เสียงที่ได้จะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องออกแรงกระตุกอะไรเยอะมากมายนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ถ้าเรายืดในจุดที่เหมาะสมกับกีตาร์เราพอดีเนี่ย มันจะเกิดเสียงที่ดังฟังชัดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเรา tapping เนี่ยนะครับ เราก็แค่หาจุดที่มันจะสะบัดนะครับ ให้มือเราเนี่ย คลายตัวกลับคืนสู่จุดเดิม นี่คือมือจุดเดิมนะนี่มือที่ไม่มีแรงอยู่นะครับ คือมือที่ผมผ่อนคลายมากๆนะครับ อ่า ผมจะเลื่อน ลูดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยมือออก นี่ สังเกตปลายนิ้วชี้ผมนะ จะมีการลูดนิดหนึ่งนะ พอถึงจุดหนึ่งแล้วปุ๊บพอเราปล่อยนิ้วออกจากสายเนี่ย นิ้วมือผมเนี่ยมันก็จะสะบัดกลับของมันโดยใช้ประโยชน์จากแรงตึงและข้อต่อนะครับ เรียกว่า spring muscle นะครับมาดูวิธีการฝึกนะครับ เราจะฝึกสองรูปแบบก็คือ major นะครับ minor เราจะถอยนิ้วชี้ไปหนึ่งช่องนะครับ ประมาณนี้ครับผม เราสามารถใช้เทคนิคนี้นะครับ อย่างเช่นเพลงสู้หรือเพลงอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ลองฝึกดูครับผม ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ